เอาละครับ OverTopup เติมถูกกว่าเติมเอง ร้านจดบริษัทชัดเจน ผมเนี่ยรอเติมไม่ไหวแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจ ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้ว ลุย และ fifacoin.com ก็มาแล้วนะครับ ก็เข้าไปดูราคา coin ดีๆในเว็บได้แล้วนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกรอกโค้ด ZEALX นะครับ เอาละครับ สวัสดีคนดูทุกช่องทางครับพบผมกันซีลอตและ FC 25 วันนี้วันศุกร์อัปเดตใหญ่มาพร้อมกับโปรโมชั่น Winter Wild Card นะผมก็มาแปลให้ฟังเนี่ยเข้าเกมเลยแล้วกันนะ เพราะว่ารูปก็มาแล้วคำแปลก็มาแล้วมาทั้งไอคอนฮีโร่และการ์ดธรรมดาเลยก็เรียกว่าจัดให้เต็มๆอ่ะนะเริ่มมานะครับ EA ก็บอกบรรทัดแรกว่า เอ้ย เราก็อยากให้ทุกคนมีความสุขในช่วงของเทศกาล Winter Wild Card นะครับ เป็นการเฉลิมฉลองตั้งแต่อดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตที่จะเกิดขึ้น เราเลยอัปเกรดนักเตะมาตามนี้เลยนะครับ โดยหลายคนเนี่ยมีการ boost skill move boost เท้านะครับ รวมถึง play style low บวกนะแล้วก็อีกมากมายนะให้มันทั้งไอคอนฮีโร่แล้วก็นักเตะทั่วไปให้ทุกคนได้ลิ้มลองกันเลยทีเดียวนะครับตอนนั้นยังไม่พอก่อนหน้านี้ผมไม่ได้มาไลฟ์แต่ผมทำคลิปอธิบายไว้ให้แล้ว บางคนยังไม่ได้รับก็คือการแจกบอลมาติกับจูดเบลลิงแฮมใช่ไหมก็เดี๋ยวก็อย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับ วิธีการรับมีคนเม้นถามผมเยอะเลย แต่คือมันง่ายมากๆเลย ทุกคนก็แค่เข้าเกมอะเข้าเกมมันก็รับได้แล้วนะครับ ถามว่าจะเลือกใครผมอะว่าจูดมันก็อัปเกรดจากตัวของ บอลมาติเขาเรียกว่าจูดผมใช้ตัวดำอยู่เนี่ยมันก็ อันนี้มันรับดีกว่า ถามว่าผมเลือกใครผมก็เลือกจูดอยู่แล้วนะครับ เลือกจูดอยู่แล้ว นี่คือแล้วแต่ว่าทุนเอาไปลิงก์อะไรได้ครับ แล้วก็ทีนี้ตัวยืมก็มีนะ แต่ว่าตัวยืมเนี่ยมันก็จะเป็นไอคอนธรรมดานะครับ ก็ เรียกว่ามีซีดานมี เดี๋ยว มีแบ็คแฮมแล้วก็มีบุฟฟอนนะครับ ถามว่าจะเลือกใครก็แล้วแต่เลยผมก็เลือกซีดานไปนะ เพราะว่า 25 เกมก็เผื่อได้ลองอยู่เผื่อได้ลองอยู่ แล้วคราวนี้เดี๋ยวก่อนจะไปดู promo ใหม่เนี่ยคือผมทำแพ็คเอาไว้ก่อนมาขึ้นไลฟ์นะครับ เปิดเลย ผมมี 85 อยู่ไม่รู้ได้ใครบ้างนะครับ ก็ 85คูณ3นะ 85 pick ใบแรกได้วัตกิน ใบที่ 2 ได้เนม่านะครับ ใบที่ 3 เป็นเคลลี่นะครับ ก็เรือเกลืออีกเช่นเคย แต่ว่าเราก็เอา rate มาก่อน เอา rate มาก่อน ใบต่อไป 85 ใบที่2ปั๊บ เป็นเอิร์ฟส์นะครับ เปิดทั้งหมดเลยดีกว่าบรูโน่กุยมาเลส แล้วก็เป็นป๊อปนะครับโอ้โหการ์ดสีไม่มีเลยนะครับ ได้ rate สูงก็เอามาก่อนนะครับ แล้วก็เป็นทางด้านของ ตัวต่อไป โอ้โห เปิดรวดเดียวนะครับ ออกมาเป็นมาติเนส ปายอ แล้วก็เคลลี่นะครับ ก็คือห่วยหมดเลยนะครับ 85 pick ผมนะครับ ไม่ได้ลุ้นอะไรการ์ดสีอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าโอเคก็เก็บไปก่อนนะครับ เพราะว่าผมก็ช่วงนี้มันก็มีแพ็คมาให้ทำเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ผมเปิดก่อนเลยนะวันนี้เพราะว่าผมยังไม่ได้เดี๋ยวมันจะยาวนะครับพอดีผมก็มีแพ็ค 82คูณ14 ที่มันเข้ามาใน BC เมื่อ 2 วันก่อนด้วยก็เปิดให้ดูไปนะจะได้มีฉากสวยๆนะครับ แล้วก็เปิดมาก็ได้ walk out นะ แต่แบบ วิกเตอร์โอซิมเฮนนะไม่มีการ์ดสีอีกแล้วนะครับทำไมมันเปิดยากเปิดเย็นขนาดนี้นะครับได้การ์ดดำมาใบหนึ่งนะแต่ก็ได้87มา double นะครับที่เหลือก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะดูต่อนะผมทำไว้3ซองจริงๆมันทำได้6ซองแล้วถ้านับจากวันพฤหัสมาตอนนี้นะ ก็ไม่เป็นไรเปิดก่อนนี่ไง Winter Wild Card มาแล้วใครเอ่ยปีขวา ตุรกีบุนเดสนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามี double เป็นใครบ้างนะครับ เป็นทริกสเตอร์แล้วก็เป็นดิเกลดิกซี่นะครับโอ้ อุตส่าห์ได้ทั้งที <laughs> อุตส่าห์ได้ทั้งทีนะครับโอ้แต่ก็ถือว่าได้ความสวยงามมาแล้วนะได้การ์ดดำมาด้วยได้เข้าร่วมแล้วอะ พูดตรงๆเนี่ยนะผมย่อยตัวเนี่ยการ์ดย่อยผมแทบไม่เหลือเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดสักแพ็คหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปดูนะครับแพ็คมันก็โอเคอยู่ครับแต่เปิดมารอบ2ไม่ออกแล้วไม่ walk ด้วยครับข้ามเลยแล้วกันโอ้ ใจร้ายจริงๆใจร้ายจริงๆนะแต่ว่าการ์ดก็ ผมไม่ค่อยมีซ้ำอ่ะเพราะผมนั่ง loop นั่งอะไรจนตัวใกล้หมดแล้วก็เดี๋ยวแพ็คอื่นค่อยเปิดไปดูซองกันก่อนนะครับ promo pack เนี่ยก็มีแพ็ค30 coin มาให้ทุกคนได้แบบสายฟรีสายเติมน้อยได้เปิดกันด้วยนะครับ เราก็เปิดไปนะครับ walk ไม่ walk ก็คุ้ม quick sell ก็ยังคุ้มเลยเราเปิดมาก็ได้การ์ด rate ทั่วๆไปนะถ้าหากว่าจะ quick sell ก็สามารถจะ quick sell ไปได้บ้างนะเพราะมัน rate ต่ำแต่มันคุ้มไงมันแพ็ค30 coin นะเราก็เปิดไปนะครับแล้วเดี๋ยวผมดูแพ็ค promo ให้ แพ็ค promo ก็จะมี ขาย S ขายว่า ขาย เหมือนเดิมนะครับขายในส่วนของ มีแพ็ค10 coin อยู่ขายเลเวลอ่ะนะเอามาขายเลเวลเหมือนเดิม อ้าวนี่ได้การ์ดดำด้วยฮะใช่ปะนี่คือโลโก้การ์ดดำปะแพ็ค10 coin ก็ได้การ์ดดำเลยเนี่ยถ้าได้จริงๆก็โอ้ยโอเคผมโอเคนี่ผมโอเคมันก็คุ้มอะถ้ามันได้การ์ดสีก็คือคุ้มครับยังไม่หมดนะครับแพ็ค promo มีอะไรให้อ่านอีกตึ๊ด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  hero block breakthrough อันนี้มี hero the base นะไม่เอานะครับแล้วก็อันนี้เหรอ อ๋ออันนี้คือขายโทเค็น300,000 coin 3โทเค็นโอ้ คือถ้าใครอยากจะขี้เกียจทำ quest จะซื้อโทเค็นก็ได้เช่นกันใช่ไหมครับ base icon 91ไม่ที่เหลือก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะ ถามว่าแพ็คดีๆก็น่าจะเป็น แพ็คที่ไม่มีตัวยืมอะนะครับไม่ใช่แพ็คฮีโร่อะ84 คูณ 15นี่ก็โอเคใช่ไหมเพราะมันมีการ์ดหลายใบใช่ไหมครับเดี๋ยวรอดูไปแพ็คดีๆน่าจะมีก็ preview แพ็คได้ด้วยนะครับอย่าลืม preview แพ็คเดี๋ยวไปดูนักเตะกันดีกว่าว่ามันมีใครบ้างผมโมเดี๋ยวมาเปิดแพ็คนะครับแพ็ค for you ก็จะมีแพ็ค10 coin เหมือนกันโอ้ยนี่มันเอา10 coin มาล่อเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะ ก็เปิดให้หมด ส่วนใครเม้นต์มาในไลฟ์ก็เดี๋ยวผมไม่อ่านแล้วกันนะ ผมขออ่านเม้นต์ผมขออัดคลิปก่อนนะครับ เม้นต์มาตอนนี้ยังเดี๋ยวอ่านแล้วมันจะคลิปมันจะไม่เสร็จนะครับ เราก็ไล่เคลียร์ไว้เนี่ย store ก็จะมีให้เปิดประมาณหนึ่งเลยนะครับ ประมาณนี้เลย แต่คือในเพจผมมันจะหน่วงๆหน่อย Pack for you จะมี Hero Choice Pick ด้วย แต่คือผมไม่สนนะครับ มีฮีโร่ธรรมดาไปดู SBC กับนักเตะแจกฟรีกันดีกว่าครับ promo ใหญ่ขนาดนี้ก็ถือว่าต้องโชว์เด็ดหน่อยนะเย่จะมี Daily Play นะครับ เล่นรายวัน มีอัปเกรด Completionist เดี๋ยวไปทำ Crafting อัปเกรดก็จะแจกเนี่ยเยเกเลสแจกซองอีกมากมายนะ มีแจกเลนาแจกการ์ดเก่าๆด้วยนะครับ อันนี้ก็คือได้ player pick ด้วยก็ไปทำเลยซะ Winter Wild Card Login นี้ Daily Login นะครับ มี quest Daily Login อยู่ก็ผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนทำกันหรือยัง แต่ว่า Daily Login เป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนเนี่ยจะต้องไปทำกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมมันได้การ์ด rate สูงนะ แล้วมันก็จะย่อยง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่การ์ดยืมด้วยนะครับไอ้ Daily Login เนี่ย เพราะฉะนั้นไปทำซะนะครับ ไปทำซะ quest Daily Login มันง่ายเหมือนเดิมใน SBC นะครับทำไปเรื่อยๆ เราจะได้ซองแบบว่าเนี่ยแล้วก็มีพวกการ์ดอย่างชาก้าอย่างอะไรโว้ rate สูงอะนะ มาเรื่อยๆ แล้วก็จะได้แพ็คแสนตอนจบด้วยนะครับ โอเค ไปดู SBC กันดีกว่านะก่อนเราไปดูการ์ดอื่น ไอ้ campaign mix นี่ก็ดีนะ ถ้าอยากทำถ้าตัวเหลือนะ แต่ว่าผมรอดู SBC เด็ดๆ อยู่เมื่อวันก่อนก็มีบูตาเกนโยมาเนี่ย มันเป็นบูตาเกนโย base อะนะ ก็ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แต่ผมว่าอย่าพึ่งดีกว่านะครับ วันนี้มีตัวใหม่มาเป็นดีลอยซาเน่ด้วยดีลอยซาเน่นี่ผมไม่ได้มาดูเมื่อวันก่อนนะ มันน่าจะมาวันนี้นะครับ เล่นได้ปีก 2 ฝั่งเท้า 5 เลย ซึ่งเป็นจุดอ่อนของซาเน่เพียงอย่างเดียวนะครับ stat ยิงดีวิ่งเร็วอึดใช้ได้นะครับ มี play style วิ่งครบมีปั่นด้วยแล้วเท้า 5 ปั่นได้ 2 เท้านะครับ เล่นได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวามีตัดเข้าในหมดนะครับ ทั้ง LM ทั้ง RM แต่ถนัด RM มากกว่า RW ด้วยนะครับ ก็แจ่มนะ ผมว่าราคาไม่รู้เดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับ แล้วก็มีบาสเตียนโซคาเตสด้วยนะครับไอพวกไอคอนกับอันนี้มันมีเวลาทำนานไม่ต้องรีบร้อนอะไร แต่โซคาเตสปกติจะเท้า 5 อันนี้เป็นเท้าเหลือ 4 skill move 5 แทนก็ถือว่าดู status ไม่เลวเลยนะดู status ไม่เลวใส่ hunter ก็ดูจะเก่งอยู่นะครับเนี่ย เพราะว่าอึดแข็งแล้วตัวสูงด้วยนะครับ ที่สำคัญปกติไม่มีละ EA ใส่เอเรียวมา ผมว่าเด็ดจัดๆมี power shot ด้วยแค่มันวิ่งไม่เร็วอะแค่นั้นเองนะครับ แต่ดูดิ เล่นกองหน้าได้หมดนะครับ Advanced Forward Poacher False Nine Target Forward ผมว่าดีเลย ตัวนี้ดีเลยดีกว่าบูตาเกนโยน่าเล่นกว่าบูตาเกนโยหน่อยนะสำหรับความคิดผมนะ แล้วก็ ไปดูนักเตะที่เข้ามาใหม่วันนี้ดีกว่า ไปดูนักเตะที่เข้ามาใหม่วันนี้ดีกว่า ผมก็เข้ามาดูฟุตบินเป็นที่เรียบร้อย refresh สักทีหนึ่งครับ โอ้นักเตะเข้ามาบานเลยฮะ ก็มีซาเน่เมื่อกี้โซคาเตส อาร์ไนซาบี้ฮาแลนด์เซนเตอร์ แล้วก็อาร์ไนอีกเวอร์ชันหนึ่ง แฟรงกี้เดยอง ลุกแมน อาซา เปโดปอโล ฮาแลนด์กองหน้า วินิซิอุสกองหน้า ดีแคนไลท์ ผมว่าเอาใหม่ ขอเรียงแบบ เอาครับโอ้โหมันเยอะมาก ขอเรียงเฉพาะผู้เล่นใหม่อย่างเดียวดีกว่านะมีอาซา มีสโค มีฮาจี้ โรนัลโด อาร์ไนคาปิต้า คาปิต้า อาร์ไนแบบอีกเวอร์ชันหนึ่งซาราอุย ดิกซี่ที่ผมเปิดได้นะ รอ โอ้โห นี่ดีแลบเนี่ย น้องดีแลบหรือเปล่าเนี่ยวันเดอร์อันนี้ฟันเดอร์บูเมนนะครับโอ้โหเซอร์จิโอโกเมสวีเวียน ออบัน อันเดฟ บูฮี แยนเซน ทิวแมน ปาเลโย อีคาดี้ ราวิล คาราคาเซต ดีอัลซี่ ลุกแมน ปอโล นี่มันจะกี่คนก่อนเนี่ย stream จะไม่บินใช่ไหม ก็มีดีแคนไลท์ ฟันกอฟสกี้นะครับ เดยองมี 2 เวอร์ชันนะ มี CM กับ CDM ชาบี้ ซาเน่ วีนีซิอุสกองหน้า แฮนเซนปีกมาอีกแล้วนะครับวีนิซิอุสปีกซ้าย โลคาเตส SBC ฮาเลนกองหน้ายังไม่หมดนะฮาเลนกองหน้าเดี๋ยวต้องต่อครับ เยอะมากมันล้นหน้าครับ ดูฮาเลน CB ด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วเดวิด of the Month เนาะแล้วก็มามอช อันนี้คือถ้าจะอยากดูก็ดูนะครับ การ์ดดำก็การ์ดดำเนี่ยมันก็เรียกว่า ตัวที่ใช้งานได้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะมีอ่ะถ้าว่าตามตรงนะก็ราคาย่อยหมดอ่ะเพราะฉะนั้นผมถึงไม่ค่อยมา stream วันที่การ์ดดำออกแล้ว เนื่องจากว่ามันก็เนี่ยไม่มีหน้าใช้เลยครับมาดูกันต่อก่อนนะครับอาซาตัวนี้ก็คืออัปเกรดต่อมาจากตัวที่แจกฟรีสำหรับคน pre-order เกมใช่ไหมอันนี้คือตึงกว่าและตึงกว่าและถ้าถามกันเวอร์ชันนี้ใช่ไหมครับเวอร์ชันนี้ตึงกว่าอย่างแน่นอนละเดี๋ยวผมขออนุญาตดูยาวๆนะครับ อาซาเวอร์ชันนี้ต้องอัพอะไรอย่างแน่ นั่นไงครับอาซา skill move 5 ดาวครับ ก็ต้องบอกเลยว่านี่น่าจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ผมอยากได้ที่สุดอะนะรูปยังไม่มานะแต่ว่า อาซา skill move 5 ดาวอะแค่เนี้ยแค่เพิ่ม 5 ดาวใน skill move ผมก็โคตรอยากได้แล้วครับโคตรจะอยากได้ครับ จะเล่นตำแหน่งได้ไม่เยอะ ตัดเข้าในเล่น playmaker เล่น winger
Porches has joined with 30-day subscription.
โอ้น้องพอสขอบคุณสำหรับ sub 30 วันนะครับ ก็ใครที่ sub สนับสนุนแพลตฟอร์มก็ขอบคุณมาก ๆ มาตลอดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมกราเนี่ย เดี๋ยวผมย้ายไป stream ที่ YouTube นะ กลับไป YouTube แล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไป stream ของช่องมือถือด้วยช่องนี้ด้วยก็เลยกลับไปขายงาน YouTube ดีกว่านะครับ ไงก็ ติดตามกันเหมือนเดิมนะครับน้องๆอ่ะอาซาเนี่ยโหมันน่าเล่นอยู่แล้วนะครับแล้วคือมีจรวดคือ playstyle อาจจะดูน้อยใช่ playstyle จะดูน้อยแต่เล่นจริงมันเก่งแน่ๆนะครับมันเก่งแน่ๆอาซาเนี่ยรอเล่นได้เลยนะครับ skill move 5เนี่ยพอลสโคอ่ะเอายังราคาย่อยเหมือนเดิมนะสำหรับขวัญใจผีแดงแต่ผมบอกเลยว่าถ้าคุณเป็นแฟนผีเนี่ยเท้า 4 ของพอลสโคแล้วก็ status แบบนี้เนี่ยจ่าย 99 defense เพิ่มมา 18ถ้าคือผมยังเล่นเจอหลาดเลยอะแม้ว่าราคามันยับยุยี่อะคือถ้าคุณเป็นแฟนผีอะคุณก็ควรเล่นนะนึกออกไหมครับคือมันอาจจะแบบ status ไม่สุด defense ไม่สุดยิงไม่สุดวิ่งไม่สุดแต่อุยเอลสาทำจ่าย 99 ล้วนมาให้แล้วแล้วนี่คือพอลสโคอ่ะคุณใส่ shadow เขาก็เก่งแล้วครับในระดับที่มันเล่นได้อ่ะก็เอาเลยครับแฟนผีมาแล้วนะครับสำหรับ shadow เอ้ยกับสโค wild card นะส่วนฮาจี้ราคายับกว่าเดิมครับแม้ว่าเท้า 5 ก็จริงแต่ว่าฮาจี้มันไม่อึดเลยดี stamina 77 ก็ใช้สโคเนี่ยดีแล้วนะครับถ้าจะเล่น CM โรนัลโด R9 ตัว base นะนี่คือดีstat เนี่ยมันจะน้อยกว่า เอ้ยไม่น้อยกว่านี่หว่ามันแค่เปลี่ยน playstyle ครับแต่ว่าวิ่งเร็วกว่าตัว base นะถามว่ามันยังเก่งไหมโอ้โห โอเคแหละ เลี้ยงมันน้อยกว่าตัว base แต่มันอึดกว่าเร็วกว่าเนี่ยกายกากกว่าไม่เป็นไรเลยนะครับ ผมว่ามันน่าเล่นจุดจัดๆเลยอ่ะ คือ status ยิงที่มันน้อยลงแค่ 2 มันไม่ได้มีผลอะไรเลยครับ ถ้าอย่างเงี้ยใส่ finisher marksman มันก็โหดแล้วอ่ะ ถูกปะล่ะ คือมันไม่ได้ลดเยอะอ่ะ เออ มันไม่ได้ลดเยอะเลยครับ strength ก็เพิ่มมาโห strength ก็เพิ่มมาต้อง 5 ครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่ marksman ก็ได้ เอาเป็นว่าเปิดให้ได้แล้วกันนะโอ้ยคือถ้าใส่ marksman ก็ทรงตึงจัดเลยอ่ะไถดี แต่ว่าผมว่า finisher มันจะเลื่อยคล่องนะครับเลือกเลยครับ เปิดให้มันได้ก่อนนะ R9 อันนี้เนี่ยคือมี 2 เวอร์ชันนะ status ก็จะแตกต่างกันไป อันนี้ตัว CDM เล่น CB ได้ อันนี้จะแบบว่ามี เล่น ball playing center เล่น full back ได้ ผมว่ามันเก่งทุกเวอร์ชันเลย อันเนี้ยคือถ้าตัววิ่ง 92 เนี่ยเราก็ใส่สมอ ถูกป่ะเออ แต่ถ้าตัวไอ้วิ่ง 90 ก็ใส่ Shadow เดี๋ยวดูกันไปก่อน เล่นได้ตำแหน่ง 2 ตำแหน่งเหมือนกันเลย เล่น wing back full back อันนี้จะเป็นแบ็กมากกว่าหน่อยหนึ่งแต่ว่าเล่นเซนเตอร์อันนี้ตึง อันนี้มี defense อันนี้วิ่งน้อยหน่อยแต่เล่นเซนเตอร์ตึงกว่าแน่ๆนะครับ ใส่ Shadow เลยนี้ playstyle ก็ไม่มีโดดนะ แต่มันตึงครับ แล้วมาดู R9 95 มันยังไงครับ วิ่งไม่เร็วเท่าตัวเล็กนะ แต่ว่า status อัปเกรดมาจาก อันนี้ playstyle มันต้องมีแหละ แต่ว่ามัน bug อยู่มันไม่โชว์นะ มันก็คือ boost จากตัวเดิมมาเนาะ boost จากตัวเดิมมา เดี๋ยวรอดู playstyle อีกทีนึงในเกมแล้วกัน มันเก่งอยู่แล้วเนาะ R9 ไม่ต้องพูดอะไรมาก อันนี้ราคาย่อยข้ามนะครับ อันนี้ราคาย่อยเหมือนกันผมเปิดได้ข้ามนะครับ แม้ว่าจะแบบเหมือนจะดูดีแต่ก็ข้ามนะครับดีแลบนะครับเรียมดีแลบอันนี้ลูกของลอรี่ดีแลบเหรอไม่ติดสัญญาเหรอ ก็หมดสัญญาไงครับ ผมไม่ได้ต่อสัญญาครับ ถ้าต่อสัญญาก็ติดสัญญาครับกิติพัฒน์ <laughs> เออ ถ้าผมต่อสัญญาก็ติดสัญญาครับ ผมไม่ต่อก็เราเปิดแพ็คทีม 2 แล้วกันอ่ะได้เหมือนกันโอเค มาดูฮะนี้วิ่งเร็ว 99 เลยเหรอเอา4 skill 4 ใช่ไหมไม่มี playstyle วิ่งเลยนะ แม้จะวิ่ง 99 ก็เดี๋ยวต้องลองดูอีกทีหนึ่งนะต้องลองดูอีกทีหนึ่งอันนี้ผมว่าไม่น่าเล่นเท่าไหร่ฟานเดนบูเมนอันนี้ก็ราคาย่อยเนอะโหราคาย่อยเต็มเลยอ่ะเดี๋ยวตัดทิ้งไปบางตัวแล้วกันนะครับอันเดฟที่เปิดแพ็คไหมอยากเปิดแชร์มาในดิสเลย พี่รออยู่ในดิสแล้วนะใครจะเปิดในไลฟ์นะครับ เดี๋ยวพี่นั่งทำคลิปให้คนที่ไม่ว่างมาดูไลฟ์นะ อันนี้กองหน้าวิ่งช้าไปนิดนึงแหละนะไม่น่าเล่นเท่าไหร่เนี่ยเซนเตอร์วิ่ง 82 ก็คือจะใช้คือคนที่เพิ่งมาเล่นตอนนี้มันเล่นได้เพราะว่าเท้า5ถูกไหมบางคนติดตามทีมชาติอังกฤษก็อาจจะอินอยู่ ไม่ได้แบบว่าถึงกับไม่อินทีเดียว แต่ว่าก็ต้องไปลอง AI กันอีกทีนะ ผมว่าใส่ Shadow มันพอเล่นได้มาพอจะเปิดเข้ามาในดิสเลยนะยันเส้นเซนเตอร์หญิงกันตัวเล็กอะเนาะข้ามทิวมันนี่ท่าปิดหน้าซะด้วยนะครับ แต่ว่าราคาอย่างนี้แล้วก็เท้า4 skill 4ไม่ได้โดดเด่นมากนะครับปาเลโยนี่ใครเคยใช้ตัวนี้เราชอบเนี่ยตัวนี้คือผมว่ามันเด็ดขึ้นเยอะนะ เพราะมันวิ่งเร็วแล้วมัน defense บวก10เนี่ยมันมหาศาลมากนะคือแม้ว่ามันจะเล่นเซนเตอร์ได้เนี่ย แต่ว่าคือเอาไปเล่นกลางได้ด้วยมันก็ไปเล่นกลางดีกว่าถูกป่ะถือว่าทำดีนะ EA เล่น box to box ได้เล่นแบบตำแหน่งอื่นได้ด้วยนะครับ มีจ็อกกี้เร็วคือรับดีขึ้นนั่นแหละ ว่าตัวนี้มันเก่งกว่าตัวเดิมเยอะแล้ว stamina บวก8เนี่ยมันเล่นได้อยู่แล้วถูกไหมเล่นได้อยู่แล้วเสียดายไม่มีถ่านไฟฉายแต่ผมว่าเล่นได้ครับเมาโรอีคาดี้โอ้โห ถ้าคุณ <laughs> คือยิง 99 เนี่ยไม่ได้ห่วงเลย แต่ให้วิ่งมาแค่ 82 มันไม่พออ่ะ EA ก็เท้าไม่ 5 skill move ไม่ 5 ก็อย่าเล่นเลยนะลาวิวก็ โอเคนะครับ มันวิ่งเร็วดี แต่ว่าราคาไม่แพงก็สามารถเอาไปเล่นดูนะครับ ใส่สมอก็ได้ shadow ก็ได้ shadow ดีกว่าเล็กซองเดอร์ซากาเซตอันนี้วิ่งบวก 5 มาแล้วนะครับ วิ่งบวก 5 มาแล้ว เท้า 5 เลยอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยน่าเล่น ถ้าชอบก็น่าเล่น แต่มัน วิ่งช้าไปนิดนึงแหละ ถ้าถามผมนะ แต่คือมันเล่นโลมันได้เยอะดี เลี้ยงคล่องดีนะครับ ถ้าจะเล่นนะลากาเซตเอาดาวซี่ นี้ก็ข้ามนะลุกแมนโอ้โห ทำไมราคาสูงจังเลยลุกแมน skill move 5อย่างนั้นเหรอ มีจับบอลใช่ไหม เล่นได้หลายตำแหน่งอยู่ทั้งกลางรุกทั้งไอ้นี่ ถ้าเทียบกับตัวนี้ก็บวกจ่ายมหาศาลอึดขึ้นมายิงได้ ผมว่าแฟนๆ น่าจะอยากเล่นดูนะลูกแมนแต่สำหรับผมว่าเดี๋ยวราคาน่าจะลงอีกเปโดปอโลอันนี้คือบวกวิ่งมา 8 ใช่ไหม defense บวก 5 นี่ก็ใช้ได้แน่นอนใช่ไหมในโอ้โหเล่นได้หมดเลยในแบ็คนะครับ มีวิ่งทองด้วยอ่ะไออย่างเงี้ยน่าเล่น คือ defense มาเยอะเลย แล้วก็ความร่างกายดีด้วย แต่ shadow ก็วิ่งตึงอยู่นะครับ ผมว่าน่าเล่นน่าเล่นปอโลราคาย่อมเยาดีด้วยดีแคนสไลด์นะครับ มาสักทีนะครับหวานใจปืนโตอีกแล้ว เท้า4เท้า4เล่นได้หมดอะ box to box เล่น กลางรับจ๋า status ก็เดิมมันวิ่งกากใช่ไหมตอนนี้วิ่ง 80 defense เป็น 88 เลี้ยงบอลเพิ่มอย่างไร10 เป็น 10 ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเก่งอยู่แล้วดีแคนไลท์นะครับ เอาไปลองเล่นดูผมก็ชอบนะ ตัวจริงก็ชอบปานกอฟสกี้อันนี้ไม่มีขายนะ เพิ่มวิ่งเป็น 99 บวกยิงบวกทุกอย่างเลยอ่ะ มันก็น่าเล่นแหละ มันเป็นแบ็กอะเด้ ก็ แบ็กวิ่ง 99 เนี่ย มันก็ต้องมาดู AI เกมรับอีก ถูกไหมผมไม่รู้ว่าฟานกอฟสกี้เล่นเกมรับดีไหม แต่ว่า status ดี ถ้าจะใส่ status สักอย่างก็คงเป็น Sentinel เนอะเอาแบบหม่งเอา strength แฟรงกี้เดยองนะครับ เดยองมี 2 เวอร์ชันเวอร์ชันรับตึงกับเวอร์ชันยิงตึงสลับกัน อันนี้ CM จ่าย 99 โอ้โห ตัวปกติมันจ่ายโคตรดีอยู่แล้ว แล้ว Box to Box Playmaker พัดพัด ผมเล่นตัวทองเนี่ยนะ ไอตัวเนี้ยโคตรเก่งเลยครับมันคล่องจัด แล้วตัวนี้จะไปเหลืออะไรทุกคนมันเก่งอยู่แล้วนะครับ มันก็กลายเป็นโคตรเก่งนะครับ แล้วก็ โอ้โห มันเก่งอยู่แล้วอะเปิดให้ได้ดีกว่านะครับ ใส่สมอเลย วิ่งเร็วแล้ว ต่อมาอันนี้เป็นตัว CDM ใช่ไหมตัวนี้จะ แสดงว่ามันไม่ได้ bug กันเลยเอ๊ะมัน bug แฮะมันไม่มี playstyle ทองได้ยังไงผมว่ามันฟุตบินมันโชว์ bug นะผมว่าฟุตบินมันโชว์ bug ตัวนี้จ่ายไม่ 99 นะ ก็จะได้ในเรื่องของการยิง เอ้ยจะได้ในเรื่องของการรับ แต่ผมชอบตัวอีกตัวหนึ่งมากกว่า เพราะว่า มันแหมมันน่าเล่นกว่าวิ่งเท่ากันใช่ไหม โลก็ อันนี้จะเป็นเชิงรับ อันนู้นดีกว่า อันนู้นน่าเล่นกว่าซาบี้เอนันเดสโหวันนี้ยาวหน่อยนะคลิป เพราะว่ามันตัวมันตึงอะมันมีตัวตึงหลายตัวนะครับฉันถามอานายเก่งไหมโอ้โห ถ้าอานายไม่เก่งก็เราก็กากแล้วแหละน้องชาย <laughs> พี่ว่าวิ่ง 85 นะครับ อันนี้ก็ซาบี้เนี่ยมันพอเล่นได้ตั้งแต่เดิมๆแล้ว แล้วมันเท้า 4 มา มันก็เล่นได้แน่ๆนะครับ แต่ว่าถ้าแฟนบาซ่าอยากเล่นน่ะได้วิ่งมาบวก 5 เนี่ยมันก็น่าเล่นอยู่แล้วนะครับ เอาไปเล่นได้เสียดายขาดอิเนสตานะไปคนหนึ่งตานี่ค่าทำ170,000เท่านั้นเอง ได้เท้า 5 มาสำหรับคนที่อยากจะเล่น ไม่ได้ติดเล่น skill แต่ติดปั่นไกลเนี่ย อันนี้มันตีนหนักอยู่แล้วใช่ป่ะ เราก็ใส่ฮอกไปดีกว่า เอายิงไกลเพิ่มมาอีก ยิงแรงเพิ่มอีกแล้วปั่นเลย ใครชอบปั่นนะจัดเลยซาเน่ตัวนี้เท้า 5 ปั่นได้ 2 เท้า วินิซิอุสเล่นได้ทั้งหน้าทั้งปีกซ้ายครับวินิซิอุสนี่มี 2 เวอร์ชันเหมือนกันนี่มี 2 เวอร์ชันเหมือนกันโอ้พลังอย่างตึงเลยอ่ะ skill move 5เท้า4อันนี้แบบเล่นได้ตำแหน่งทั้ง 2 ฝั่งเลยอ่ะคือมันเก่งมากผมเล่นการ์ดดำมานะ สมัยก่อนเล่นการ์ดดำมาผมบอกเลยว่า ก็คือแบกได้อยู่นะครับแบกได้อยู่แล้วยิ่งมาแบบเนี้ยสบายผมรอดู playstyle มันไม่ขึ้นนะครับแกมเพนเซนอีกแล้วนะครับโอ้โหมาทุกแทบ promo ทุก promo เลยนะแกมเพนเซนเอา5 skill 5อยู่แล้วในเวอร์ชันนี้ไม่มีอะไรมากครับเอาเป็นว่าเก่งตั้งแต่เดิมๆเก่งตั้งแต่เดิมๆแล้วรอบนี้ก็คือแบบว่าได้ role มาเพิ่มนะครับส่วนวิซิอุสอันนี้ก็คือราคาถูกมาหน่อยเหรออันนี้จะเล่นกองหน้ามันต่างกันที่ role นั่นแหละ แล้วก็ status ไม่ต่างนะ แต่ว่า playstyle เนี่ยมัน bug อยู่ เก่งอยู่แล้วถ้าจะใส่ marksman นะโหดอยู่แล้วครับเวนิซุสโตคาเตสนั่นไง ราคามีสูงใช้ได้นะ สลับเท้ากับ skill move อันนี้ก็ผมว่ามันน่าเล่นกว่าบูตาเกนโยนะมันใหญ่แล้วมันเพิ่ม aerial มาเนี่ยเพิ่ม aerial มามันน่าจะตึงอ่ะใส่ hunter ไปอ่ะนะโหน่าเล่นอยู่ครับฮาแลนด์ฮาแลนด์โอ้ เท้าเท่าไหร่เท้า4 skill 4นะครับยังไม่5นะยังอั้นไว้อยู่นะครับฮาแลนด์นี่นะผมยังอยากเห็น playstyle มันอยู่นะครับคือถ้า playstyle ทองมันโผล่มาเมื่อไหร่เนี่ยรอดูในเกมดีกว่านะครับอันนี้เนี่ยมี 2 เวอร์ชันมี <laughs> เซนเตอร์ด้วยผมว่าผมก็ยังคงอยากได้ตัว โอ้โหทำไมเซนเตอร์ราคาแพงจังเลยอะเอาเป็นว่าตัวกองหน้าเนี่ยมันก็อินไงผมก็อยากเล่นนะครับตัวกองหน้าคือถ้าใครอยากเล่นก็ขอให้เปิดได้แล้วกันนะครับส่วนไอตัวเซนเตอร์เนี่ยราคาแพงกว่าตัวกองหน้า what the hell เท้า4 skill 4คือมันก็คงโกงนั่นแหละนะครับมันคงโกงแข็งอะตัวมันใหญ่ใช่ไหมคนก็คงอยากจะไปเล่นเซนเตอร์แต่ผมนะไม่อินไงผมไม่อินไงถ้าใครจะเล่นก็เล่นนะแต่ว่าผมไม่อินไงเพียงแต่ว่า AI เกมรับเป็นยังไงไม่รู้แต่ผมไม่อยากได้อยากได้กองหน้านะครับแพงก็อยากได้กองหน้าอยู่ดีโจนาธานเดวิดนะนี่ก็ hunter ไปนะครับตัวเท้า5มีโวได้ด้วยนะ อันนี้ก็มามอสก็เหมือนกันนะเหมือนกันใครอยากเล่นก็เล่นมันเท้า3อ่ะมันไม่ได้แพงมากใส่ hunter เอ้ยไม่ใช่ใส่ marksman ตัวนี้ EVO นะครับมีมาใหม่หรือเปล่าเดี๋ยวมีน้องมาเปิดแพ็คด้วย EVO นี่มี Winter Wing Back ชื่อเล่นพ้องคำด้วยนะครับ Walker Boost อะไรกันดีกว่ามาดูซินะโอ้โห อันนี้คือจะ boost วิ่งนะแต่ตัน 90 boost ยิง boost หลายๆอย่างแล้วก็ boost จ่ายบอลยาวบวก wing back พัดๆด้วยนะครับบวกจ็อกกี้ถ้า Winter ถ้า Walker ใส่เนี่ยก็จะกลายเป็นแบบนี้ defense เพิ่มมาเยอะดีนะครับแล้วก็ เท้าเนี่ยเพิ่มเป็น3ก็ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคเลยคือผมว่าวอลเกอร์ก็อยู่กับเรามาตลอดไปอะนะเพิ่มความอึดอะไรเงี้ยถ้าหากว่าอยากรู้ว่าคนเขาทำตัวอะไรกันก็มาดูเนี่ยก็ทำเมนดี้เห็นปะทำอะไรต่ออะไรแต่เนี่ยไอ playstyle มันไม่มีจริงเหรอ Winter เนี่ยมันอ๋อเนี่ยมีอยู่นี่ไงมี2 playstyle ด้วยคือเมื่อกี้มันไม่ขึ้นครับเริ่มแล้วถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าเทศกาล2 playstyle มันก็เริ่มขึ้นแล้วแล้วอาซาเนี่ยขอร้องละถ้าผมไม่ไปเปิดแพ็คเล่นผมซื้อแล้วผมอยากเล่นนะอาซาโอ้โห playstyle มันบางทีมัน bug เนี่ยเห็นไหมละคูณทองเนาะมันทยอยขึ้นอยู่ครับก็ไปลองดูกันต่อแล้วกันนะผมว่าน่าเล่นมากอ่ะเนี่ยน่าเล่นหลายตัวเลยครับแต่เปิดได้ไหมก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงนะครับ ยาย่าอัพเท้าเป็น5ดาวพอดีฟุตบินมันมาช้านะครับ โอ้โหแล้วดู เดิมก็เก่งอยู่แล้วแล้วนี่เท้า5เพิ่ม playstyle power shot และกล้ามทอง ก็คือโคตรเก่งนะเปิดได้คือจบ ในมิดฟิลด์อยู่แล้วนะดีนาตาเล่อันนี้ ก็คือ boost จากตัวเดิมมาใครที่ชอบแนวยิงได้ทุกระยะเลี้ยงคล่องวิ่งเร็ว ก็จะมีดีนาตาเล่2เวอร์ชัน มัสเคลาโน่มัสเคลาโน่ก็เพิ่มวิ่งเพิ่มเท้า นะก็คือ มีรองบอลทองนี่แหละที่มันดีทำให้มันเล่นต่ำแล้ววางบอลยาวได้เนาะมาสเคลาโน่อันนี้เล่น CB ได้เล่น CDM ได้ตัวนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้จะเป็นเสียบแทนก็คือถ้าเล่นกลางก็เอาตัวอีกตัวหนึ่งดีกว่า ผมก็อยากได้นะ ผมก็อยากได้อยู่นี่ใส่เสื้อบาซ่ามาด้วยนะครับ ดินาตาเล่ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้คือมันต่างกันแค่ในเรื่องของการยิงกระจายนั่นเอง ครับเทไซก็มีไซก้อยก็คือถ้าชอบทำอะไรก็ซื้อตัวนั้นนะครับส่วนเอาเวลันมีวิ่งทอง คือเก่งอยู่แล้วนะครับเก่งอยู่แล้วแล้วเนี่ยมาเพิ่มวิ่งให้มันตันเข้าไปอีกก็ไม่ต้องสืบอะก็คือจรวดทางเรียบชัดๆนะครับนะ จริงๆแล้วมันมีอีกนะเนี่ยฟุตบินมันอัปเดตช้านะผมก็เพิ่งรู้แล้วน้องโอ๊ตไปเปิดได้ผมเลยเข้ามาดูอีกรอบ และมองส่งแพ็คมาเปิดใบแรกก็ walk out มาเลยเป็น CB แต่มันไม่การ์ดสีนะอันนี้ก็คือรูเบนเดียสเฉยๆถ้า double ก็ไม่รู้นะแต่มันไม่การ์ดสีแน่ๆโอ้โหทองอลามอันนี้80คูณ40นะ80คูณ40ซองแรกนะครับก็ ไม่มีเท่าไหร่ไม่มีอะไรเท่าไหร่เขามี80คูณ30นี่ขายได้นะครับเปิดมาก็ยังไม่สีแฮะยังไม่ใช่การ์ดสีครับ บิทมีดอันนี้บิทมีดการ์ดสีออกยากจริงๆนะนี่แพ็คก็ใหญ่อยู่นะครับผมจะบอกเลยว่านี่ก็แพ็คใหญ่อยู่83คูณ5นี่แต่ละคนนี่มีแพ็คดีๆเยอะแต่ว่าอย่างที่ผมเปิดไปแหละผมก็เปิดแพ็คตึงอยู่มันไม่เนี่ยมันไม่สีเลยครับแพ็คตึงอยู่ตะกี้กล้องมันค้างด้วยเปิดหลายแท็บเกินจนกล้องค้างนะครับโอ้เพิ่งจะเคยเป็น82คูณ14ผมได้นี่แหละผมได้จาก82คูณ14นี่แหละก็ยังไม่มาแต่ผมเปิด3ซองได้แค่สีซองเดียวนะเปิด3ซองได้สีซองเดียวออกยากมากเปิดยังไงก็ออกยากอ่ะผมบอกเลยแต่ก็ต้องเปิดอ่ะใช่ไหม82คูณ14มันต้องมาสักสีเขียวนึงอ่ะยังไม่มาโอ้โหการ์ดสีมันจะออกสักสีนึงมันยากยากถามว่า Winter ผมอยากได้ใครอุ้ยโอ้โห85คูณ30แม่ต้องมาแล้วเขียวมาทันทีมันต้องมาอยู่แล้วโอ้โหแพ้ขนาดนี้ CDM เดยอง โถเอ้ย นี่ก็ว่าเดยอง เสียดายที่เป่งเลยเป็นฟานเดนบูเมนฮอลแลนด์มาเขียวมาแล้วครับแต่ดันเลี้ยวรถหนีไม่ใช่เดยองครับมาทั้งแฮร์รี่เคนซาร่าโหดูดิตัวตึงมาเต็มเลยแต่การ์ดสีมาแค่ใบเดียวอ่ะโอ้ซองดีขนาดนี้แม่ แต่ไม่เป็นไรเขามีซองตึงเยอะมากครับเราเริ่มมาดูกันว่า86คูณ3นี่ก็ดีแต่ก็ยังไม่สีนะยังทองอยู่โอ้โหมันออกยากไปบ้ามีปูเตลาสนะแต่ไม่ใช่การ์ดสีนะครับก็ตอนเนี้ยไอ้ fifacoin.com อ่ะเขามีโค้ด ใช้ได้แค่4คนแต่ผมไม่รู้ว่ามันลดเท่าไหร่นะปกติเป็น ZealX ใช่ไหมถ้าใครจะเติมเอา coin มาเปิดไอ้แพ็คอะนะเป็น ZealX 7ผมจำไม่ได้เลื่อนหาก่อนZealX 7 ZealX 7อ่ะส่งมาให้น้องเติ้ลดูฮะส่งไปในกลุ่มไลน์ ZealX 7โค้ดเหมือนเดิมเลยเพิ่มเลข7ตามท้ายไปเป็นโค้ด promo เติม coin ช่วงคริสต์มาสลด140 บาทอะไรเงี้ยก็เหมือนได้ฟรีอ่ะได้ coin ฟรีเป็นแสนอ่ะโอเคเผื่อใครจะเอาแพ็คมาเปิดแพ็คแต่ก็บอกก่อนเลยนะถึงจะมาเปิดอะดูดินี่น้องพอชอะเขาเปิดแพ็คตึงขนาดไหนทุกคนก็ดูยังไม่ได้แพงตัวแพงเลยแต่มาเอาให้ได้น้องดูดิเนี่ยไม่ walk ด้วยแต่ผมเหมือนผมเลยผมก็ได้ walk ผมได้การ์ดสีแต่มันก็แค่86ไงไม่ walk ด้วยไม่สีด้วยไม่นับการ์ดดำนะ โอ้ยอ่ะเอาไอ้น้อง82คูณ14มันให้ทำทุกวันไงก็ยังไม่สีครับวันนี้ถ้าไม่นับแพ็คที่ตึงมากๆอย่าง85คูณ30นี่มันไม่มีทรงเลยนะเฮ้ยมีฟันไดทองอยู่มีฟันไดทองอยู่ก็โอเคเราก็ใช้อยู่ใช่ป่ะล่ะเราก็ใช้อยู่ก็ยังใช้อยู่ก็ แต่ไม่รู้เหลือราคาเท่าไหร่แล้วไงนะ ประมาณนี้ทุกคนซองน้องเขาดีๆทั้งนั้นยังแบบ ยังเป็นอย่างเงี้ยออกยากจริง